สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์รักของคุณนะคะ ในเดือนพฤษภา เรามาดูกันว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณจะไปในทิศทางใดได้บ้าง เป็นการดูดวงแบบตะวันตก แล้วก็เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไป เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ อย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตของคุณ มันคือดวงทั่วๆไป โอเคไหมจ๊ะ มาเรามาดูกันสิ มากันที่ราศีถัดมาราศีกัน ราศีกัน เรามาดูความรักความสัมพันธ์ชีวิตโดยรวมๆ แล้วก็การงานการเงินของคุณซิว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตคุณบ้างนะจ๊ะ อ่า ดูให้เป็นบันเทิง ดูให้เป็นขำๆ ดูเพราะไม่มีอะไรดูตามนั้นเลยนะจ๊ะ โอเคไหมอ่ะมา กันจ๋า โอ้ไพ่ใบแรกของคุณพลังงานหลักเป็นในเรื่องของการงาน เกิดการเริ่มต้นใหม่ๆ บางคนอาจจะได้เลื่อนโอ้ แม่เจ้า The Sun The Star ชีวิตสวยหรูดูแพงทีเดียวนะจ๊ะ ช่วงนี้ชีวิตดูดีเชียวนะ แต่มันก็ยังมีปัญหาและอุปสรรคนั่นแหละ โอ้ อะไรขึ้นอ่ะทำไม The Sun แล้วก็มี The Tower อ่ะ มาดูคนที่คุณรักกันนะจ๊ะ คนที่คุณรัก เดี๋ยวดูคนที่คุณรักก่อน อ่า คนที่คุณรัก The Empress อ่ะ โอเค แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตค่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคต แนวโน้ม แนวโน้ม สามดาบ King of อ่ะ โอเค มา ไพ่ใบแรกของคุณเป็นแปดไม้เท้า เกิดอะไรขึ้นกับคุณแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวมีคนทักทายมาไหม เอาก็หน้าที่การงานก่อนนะ หน้าที่การงานของคุณเจริญ เจริญดี เจริญดี บางคนอาจจะได้เปลี่ยนงานเป็นตำแหน่งใหม่ปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดี เพราะฉะนั้นสบายใจได้ช่วงนี้ดูพราวมาก ดูมีเสน่ห์มาก ดู ดูค่อนข้างจะมีชื่อเสียงดีทีเดียว ถ้าคัน ถ้าคนที่ทำงานบนโลกออนไลน์โซเชียลนะ รับรองว่าคือคุณดูโดดเด่นแล้วก็เด่นดัง เกียรติยศศักดิ์ศรีเงินทองจะไหลมาเทมาทีเดียวนะจ๊ะ แต่ยังมีปัญหาและอุปสรรคที่คุณต้องตามไปแก้ไข มีคนขัดแข้งขัดขา หรือว่าวาดหวังอะไรไว้บางสิ่งบางอย่างก็อาจจะไม่ได้เป็นไปตามที่คุณวาดหวังนะ บางสิ่งบางอย่าง แล้วก็มีอาจจะมีเรื่องของการทำงานหรืออะไรก็ตามที่คุณคิดว่ามันจะได้รับผลดีนั้นน่ะ อาจจะมีคนกัดแข้งกัดขาทำให้คุณหกล้มลื่นก็ได้คือไปไม่ถึงฝั่งฝันอารมณ์นั้นนะจ๊ะ แต่คุณจะเอาอยู่กับทุกสถานการณ์ เรื่องของความรักอาจจะมีความรักที่คุณอาจจะพังกันไปกับใครบางคนนะ ชีวิตคุณก็อยู่ดีแหละ ชีวิตคุณก็มีความสุขดี มีทั้ง The Star The Sun เนี่ย ชีวิตคุณมีความสุขดี คนที่ คุณอาจจะจบไปเลิกไปแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวนี้ มันยังมีโอกาสที่จะกลับคืนมาได้นะคะ อาจจะทะเลาะกันด้วยเรื่องราวที่แบบ อาจจะทะเลาะกันแบบเป็นเรื่องราวใหญ่โต เพราะความขัดแย้งทางความคิดทางความรู้สึก หรือใช้อีโก้เข้าหากันก็ได้ คนที่คุณรักนี้เขาก็มีดี เขาก็มีดี เออ คุณมี The Sun The Star เขามี The Empress เลยทีเดียวนะจ๊ะ รักของคุณน่ะ อาจจะเกิดการทะเลาะกันแล้วก็ต่างฝ่ายต่างที่จะถืออีโก้ ไม่มีเธอฉันก็อยู่ได้ ไม่มีฉันเธอก็อยู่ได้ ก็เลยมีความรู้สึกว่าต่างคนต่างอาจจะไปอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง แล้วก็บางคนอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่สามารถเปิดเผยได้หรือว่าความสัมพันธ์ที่ผิดศีลธรรมก็ได้ หรือในความรักความสัมพันธ์นี้คุณกับเขาเนี่ยความคิดเห็นมันต่างกัน อารมณ์ต่างกัน ความคิดเห็นต่างกัน แง่มุมต่างกัน หลายๆอย่างที่มันแตกต่างกัน เออ อารมณ์เนี้ยประมาณนี้ แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตค่ะ คุณอาจจะเครียดในเรื่องของความรัก มีความเจ็บช้ำที่เขาไม่เข้าใจ ที่เขาอยากได้อะไรแล้วเขาไม่ได้ แล้วก็คุณอาจจะมีความรักและต้องการเขามากๆ แล้วก็อยากให้เขากลับมาอยู่ในความสัมพันธ์นี้ และจะมีคนกลับมาไหม จะมีคนกลับมาไหม ถ้าคุณได้ทะเลาะกันหรือว่ามีโก้ใส่กัน จะมีคนกลับมาไหม ใช่ จะมีคนกลับมาทักคุณแบบว่าคุณคิดว่าความสัมพันธ์ใดความสัมพันธ์หนึ่งที่ทะเลาะกันแล้วเลิกกับใครไป ถามว่าจบแล้วหรือยัง ยังไม่จบและจะมีเกณฑ์ของการกลับมาด้วยนะคะ แต่ว่ามันมีความเครียด มีความ มีความทุกข์กับความรัก อาจจะคุณอาจจะไปรักคนที่เขามีเจ้าของแล้ว หรือตัวคุณเองมีเจ้าของก็ได้นะคะ รักคนไม่โสดอะ เรียกว่ารักคนไม่โสด คนที่คุณไปดิวด้วยอาจจะเป็นแม่ม่ายพ่อม่ายก็ได้เหมือนกันนะจ๊ะ อารมณ์ประมาณนี้ หรือว่าคนเด่นคนดัง คนที่มีชื่อเสียง คนที่มีอาจจะเป็นยูทูบเบอร์ อินฟลูเอนเซอร์ อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าคนที่เป็นนักร้องนักดนตรีก็ได้เช่นเดียวกันนะจ๊ะ อืม จริงๆอ่ะคุณก็อยากมีความสัมพันธ์นี้อยู่นะ แต่ความสัมพันธ์ที่ผ่านมาคุณรู้สึกว่ามันไม่ค่อยราบรื่นเลย ถ้าบางคนอ่ะ ถ้าห่างหายกันไปรอต่างคนต่างรออยู่ในทิศทางของตัวเอง แต่จะมีการทักทายกลับมาหรือได้เจอได้เจอแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัว เป็นความรู้สึกว่าเขาอาจจะส่งข้อความหาคุณหรืออาจจะได้เจอกันตามสถานที่ต่างๆ ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะจ๊ะ อืม โอเคไหมอ่ะ เขาคิดยังไงกับคุณ คนที่คุณรักเนี่ยค่ะ เขาคิดยังไงกับคุณ เขาคิดอย่างไรกับคุณคะ ไปดูความคิดของเขาสิ เขาคิดยังไงกับคุณ ความคิดของเขาที่มีต่อคุณอ้าวคนคนที่คุณดิวด้วยอาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าก็ได้นะคะ เป็นลักษณะของคนที่เด็กกว่า และคนที่เคยเดินจากไปแล้ว คนที่เคยถล่มทลายมาแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัว มาเพราะการขอพร มาเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เขาคิดยังไงกับคุณ เขารู้สึกถึงการที่เขาหยิบยื่นไมตรีให้กับคุณแล้ว ในความรู้สึกที่เขารู้ว่าการอยู่ในความสัมพันธ์นั้นน่ะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่เขารู้ว่ารักเราไม่เท่ากันหรือเปล่า เขารู้สึกว่าเขารักคุณค่อนข้างจะแคร์คุณมากๆเลยทุ่มเทกับคุณ แต่ว่า คุณไม่ได้รักเขา เขาเลยเดินออกมาจากความสัมพันธ์นั้นนะจ๊ะอืมหรือเขาก็คิดว่าความคิดของเขาเกี่ยวกับคุณคือเขาแค่เป็นหนึ่งทางเลือกหนึ่งตัวเลือกของคุณเท่านั้น คุณอาจจะเป็นคนที่ดูมีช้อยเยอะ ดูมีเสน่ห์เหลือเกิน ดูมีคนเข้าหาเยอะด้วยทั้งหน้าตาด้วยการงานด้วยสังคมของคุณก็มีคนเข้าหาเยอะ เขาคิดว่าเขาเป็นตัวเลือกของคุณค่ะ และคุณล่ะคิดยังไงกับเขาคะ ในความรู้สึกของคุณที่คิดกับเขา คุณคิดยังไงกับเขาคะ คุณกลับไม่ได้ไปไม่ถึง คุณกักขังอยู่ในความทรงจำเดิมๆ คุณตัดสินใจที่จะเดินออกมาเพื่อเยียวยาตัวเองและเริ่มต้นใหม่ เพราะคุณรู้ว่าความรักครั้งเนี้ยมันมีมันมีคู่แข่งเยอะ เขาอาจจะเป็นคนที่คุณคิดว่าเขาก็ดูเด่นดูดังดูรวยดูดี เขาก็น่าจะมีคนมาจีบเยอะทีเดียว เพราะฉะนั้นคุณคิดว่าการตัดสินใจของคุณเพื่อเดินไปข้างหน้าเนี้ยคงจะดีกว่า เพราะคุณอาจจะไม่ชอบการแข่งขันกับใคร หรือว่าในรักครั้งนี้มันมีการแข่งขันหรือมีคนลงแข่งเยอะในความสัมพันธ์ คุณก็คิดว่าเขาเองเนี่ยค่อนข้างจะจะมีคนเข้าหาเยอะ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะไม่อยากต่อสู้กับเขากับใครก็ตามที่เข้ามา เพราะคุณเองเนี่ยคุณอยู่เฉยๆก็มีคนเข้าหาคุณเยอะแยะเหมือนกัน เพราะฉะนั้นคุณก็ไม่ได้แคร์หรอกอะไรอย่างเงี้ย คุณสามารถตัดเขาได้ ตัดเขาได้ไม่ได้ความรู้สึกอะมันยังมีความรักอยู่นะ มันมีความรักมันมันตัดไม่ขาดหรอก แต่ว่าในจริง ๆ แล้วคุณก็ตัดเขาได้แล้วคุณก็ keep look นิ่งเฉย เย็นชาอยู่ได้ โดยที่ไม่มีเขาด้วยซ้ำโอเคไหมอ่ะ เขาจะ take action ไหมคะ เขาจะ take action อะไรไหม The Lover ค่ะ ความรัก ความผูกพัน แต่เลือกกันไม่ได้ The World รักที่ไปไปกับกับรักที่เป็น move on แบบเป็นวงกลมค่ะ Six of Cups โอ้ รักต่างวัยหรือว่าคนคนนี้เคยคบกันมายาวนานเป็นเพื่อนสมัยเรียนประถมมัธยมมหาลัย คุณจะ take action ไหมสามดาบ คุณเจ็บอ่ะ คุณรู้สึกคิดถึงเขาทีไรหัวใจคุณก็เจ็บ มันเป็นความคิดวนเวียนซ้ำๆที่ตัดไม่ขาด คุณอาจจะแอบส่องเขาอยู่ก็ได้นะ หรือว่าในความรักความสัมพันธ์เนี้ยถึงคุณจะ คุณคุณจะ take action อะไรก็ตามแต่คุณรู้สึกถึงความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจหรือมีใครในที่นี้แอบ ทำอะไรลับหลังแอบย่องย่องอาจจะเป็นคุณก็ได้ที่แอบคุยกับคนอื่นด้วยนอกจากเขาเลยทำให้ความสัมพันธ์นี้มันขาดสะบั้นลงไปเพราะความไม่ซื่อสัตย์ของใครบางคนแต่จิตใจนั้นยังวนเวียนแล้วก็ยังชอบกันอยู่รักกันอยู่สามดาบคุณเป็นเติร์ดไหมคุณเครียดๆนะ อารมณ์ของความเครียดทำอะไรไม่ได้อยากจะทำอยากจะอยากคิดถึงเขาอยากจะรักเขาแต่ว่าคุณไม่สามารถพูดออกไปได้ไม่สามารถทำอะไรได้มาก เท่าที่คุณที่ใจคุณอยากทำอารมณ์นี้ค่ะ อ่ะเขาเป็นอะไรในชีวิตคุณคะเอ่อเขา เขา อ่าเป็นอะไรในชีวิตคุณ กัน เขาเป็นอะไรในชีวิตคุณ เป็นคนที่มาเติมเต็มเป็นคนในความรักเป็นคนที่ให้ เขาเขาเขาเป็นคนที่สามารถให้อะไรหลายอย่างคุณได้นะเช่นให้อะไรให้การเติมเต็มคุณรู้สึกขาดในบางสิ่งบางอย่างอืมเขาเป็นอะไรในชีวิตคุณเป็นคนในความลับเป็นคนที่จิตใจดีเป็นคนที่เขาอยากมีไว้ในชีวิต เขาเป็นอะไรในชีวิตคุณเป็นคนที่คุณอยากมีไว้ในชีวิตค่ะอืม คุณเป็นอะไรในชีวิตเขาคะ คุณเป็นอะไรในชีวิตเขา คุณเป็นคนที่เขาไม่สามารถเลือกได้ คุณเป็นความฝัน คุณเป็นอะไรที่จับต้องไม่ได้ค่ะความรักที่เขารู้สึกถึงการจับต้องไม่ได้การพัฒนาไม่ได้จับต้องไม่ได้ คุณเป็นอะไรในชีวิตเขาเป็นคนที่เขารักค่ะ เป็นคนที่เขารักและไม่เคยลืมค่ะ ใช่เป็นคนที่ทำทำให้เขามีความสุขและทำให้เขามีความทุกข์ในเวลาเดียวกัน เป็นคนที่ทำให้เขาเจ็บเป็นคนที่ทำให้เขารู้สึกถึงความรัก และความผูกพันและความเจ็บช้ำที่เจอมาอืม อ่ะถ้าเขาฝากบอกได้เขาอยากฝากบอกอะไรกับคุณคะ ถ้าเขาฝากบอกได้ กัน กันเขาอยากบอกอะไร เขากับคุณยังวนเวียนอยู่ในชีวิตของกันและกันหรือถ้ามีโอกาสก็อยากให้กลับมาเหมือนกันนะกลับมาพูดคุยเป็นเพื่อนกันก็ได้เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันก็ได้ เอออย่านิ่งเฉยเย็นชา เออถึงเราจะไม่ได้มีสถานะที่ชัดเจนอะนะถึงเราจะเป็นอะไรที่จะเป็นคู่กันไม่ได้แต่เราก็ยังเป็นเพื่อนกันได้ สิ่งที่เขาอยากฝากบอก ใช่เขายังรู้สึกถึงคุณยังมีความรักให้กับคุณอยู่แต่ว่า แต่ว่าเขาก็รู้แหละว่ารักนี้มันผิดศีลธรรมผิดที่ผิดทางแต่เรายังเป็นเพื่อนกันได้ใช่ไหม อารมณ์นี้ คุณล่ะ เขาเป็นเอ่อคุณฝากบอกได้คุณจะฝากบอกอะไรกับเขาคะ ถ้าคุณฝากบอกเขาได้ คุณจะฝากคุณอาจจะดีลกับสิงห์ค่ะ อาจจะดีลกับพฤษภค่ะ อาจจะดีลกับพิจิกค่ะ เก้าเหรียญ ถ้าฝากบอกได้คุณจะฝากบอกว่า โอเค มีคนไม่ไว้ใจกันด้วยละมีคนไม่ไว้ใจกันในที่นี้ถ้าคุณฝากบอกได้คุณจะบอกฝากบอกว่าคุณน่ะ คุณเองอ่ะ ก็ ก็ไม่รู้ว่าการที่สมมติว่าถ้าคุณทุ่มเทในความรักความสัมพันธ์นี้มากเนี่ยสิ่งที่คุณจะได้กลับคืนมาคือความซื่อสัตย์ไหมสิ่งที่คุณได้กลับคืนมาคือความรักไหมคุณก็ไม่แน่ใจเพราะฉะนั้นคุณก็ไม่กล้าทุ่มเทไม่กล้าให้สถานะไม่กล้าทำอะไรคุณบอกว่าฉันอยู่คนเดียวได้ในที่ของฉัน ฉันปลอดภัยดีในที่ของฉัน ขอดู คำแนะนำขอให้กันหน่อยคำแนะนำค่ะ อำนาจค่ะคุณคุณเองเป็นคนที่ค่อนข้างมั่นอกมั่นใจนะมีทั้งอำนาจมีทั้งบารมี เออ แรงดึงดูดและก็มีเสน่ห์เหลือเกินไพ่แนะนำบอก บอกว่าชีวิตคุณอยู่ได้ด้วยตัวคุณเองคุณสามารถที่จะจัดการทุกสิ่งทุกอย่าง everything ในชีวิตให้สมดุลได้เสมอค่ะ ความสุขคุณมีล้นแล้วค่ะ ความสุขมีล้น อ้าวไม่ต้องแนะนำแล้วล่ะบางครั้งรู้สึกถึงความอ่อนล้า บางครั้งก็นึกถึงความรู้สึกที่อ่อนล้าความรู้สึกที่เหนื่อยแต่คุณก็สามารถที่จะ สามารถที่จะจัดการบริหารจัดการในทุกๆอย่างได้ไม่มีอะไรที่น่ากลัวคุณมีความสุขสดชื่นมีแรงดึงดูดมีคนเข้ามาเยอะแยะ ชีวิตคุณมีทางเลือกเพียบแล้วแต่คุณจะเลือกเลือกในสิ่งที่ดีที่ใช่ที่ถูกสำหรับคุณนะจ๊ะกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ที่คลิปฉันบอกด้วยเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ